อาม่านี่เราเดินทางใกล้ถึงแล้วนะ
เออ
แล้วทำไมเก้าอี้อาม่ามันดีกว่าเบ๊นอะ
ของกู business class เนี่ย
Business class
ของมึงมึงราคาต่ำ
ไม่เป็นไร เดินทางถึงเหมือนกัน นี่แสดงว่านี่นั่งแอร์เอเชียเอ็กซ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
รู้เปล่าว่าเรากำลังเดินทางไปไหนกัน
ครูเผ็ดครูเผ็ด
เขามีแต่ภูเก็ต เผ็ดก็ไปกินน้ำสิ
ก็เอามาสิ
บอกแอร์สิแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วเดินทางมามึงไม่สั่งอะไรกินหน่อยเหรอ
อ้าว สั่งสิ เดี๋ยวจะมีของแนะนำสำหรับ แอร์เอเชีย กับ แอร์เอเชีย X ด้วย โอเคไหม
เออ บอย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 มานี่สิ
บ่อยบ้าอะไรแอร์ครับ พี่แอร์โทษครับ แอร์โฮสเตสพี่ครับ เดี๋ยวขอเป็นของที่เด็ดที่สุดตอนนี้เลยฮะ ของ แอร์เอเชีย กับ แอร์เอเชีย X ใช่ไหม
ใช่
อืมอ้าวอาม่ามาพอดีเลยครับ นี่ โอ้โห มาถือก่อนครับ นี่นี่นี่โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ ขอบคุณครับ นี่นี่น้องเป็นอะไรครับเนี่ย
แอร์โฮสเตส
เออ ไป
จะให้แก
อ้าว แล้วพี่จะกินทั้งกล่องเลยเหรอ
อ๋อ
ก็เออ นี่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 เอางี้ เดี๋ยวมีวิธีกินให้ดู
เออ
อ่ะ หรือถือซอสไว้ก่อน
อ๋อแล้วต้องมีซอสด้วย
มีซอสด้วยสิ
โอ้โห นี่อะไรวะ
นี่มันคือเครปข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้างในมีไส้ด้วย
เออ
มีวิปครีม มีอะไรด้วย เรากินอย่างนี้ก่อน
เออ
อ่ะ อาม่าลองกินดู
โอ้ยโคตรอร่อยเลย
นั่นไง
เอาราดซอสหน่อย
เอาละครับ
เอาราดซอสแล้วก็ขออีกคำหนึ่ง
เอามา
เอาช้อนเล็กดีกว่านะ
เอา <laughs> ใช่ ใช่ เอาช้อนเล็กดีกว่า อ่ะลองลองใหม่ ทีนี้มีซอส นี่นะ แล้วข้างในนะมีไส้ แล้วก็มีวิปครีม
อ่า อ่า
แล้วมีซอสมะม่วงอยู่โอ้โห
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อร่อยไหมถามจริงๆเออ
มึงลองกินดูสิ
ก็นั่นน่ะเลย อื้อหือราดซอสแล้วโคตรอร่อยเลยมาก
เฮ้ยแล้วอย่างนี้กูจะหากินที่ไหนมั่งวะ
อ้าว อยากกินก็ต้องกินบนเครื่อง Air Asia หรือ Air Asia X ก็ได้
อ๋อ
แล้วนี่โทษนะ นี่ที่นั่งอะไรนะเนี่ยทำไมที่นั่งดีนะ
ของอาม่ามันอาทิตย์เสบ็ดคัด
อลิซาเบธคาร์ด
ก็ว่ามีตังค์ก็นั่งของแพงสิ
แต่ชั้นไหนก็ตามก็ได้กินเนี่ย เครปข้าวเหนียวมะม่วงอยู่แล้ว
อ๋อชั้นไหนก็ได้กิน
อ่า
ข้าวเหนียวเค้กมะม่วงอยู่แล้วเนี่ยแล้วพูดถึงอะกูอยากกินนะ
เออ
พรุ่งนี้ก็นั่งเครื่องบินไปที่เยาวราชได้ไหม
นั่งไปไหนนะ
เยาวราช
แล้วขึ้นที่ไหนอะ
ไปขึ้นที่ดอนเมือง
ขึ้นที่ดอนเมือง
อ่า
ไม่จะบ้าเหรอ นั่งแท็กซี่ไปก็ได้ ถ้าอยากกินเนี่ยก็ไปกินบนเครื่องบิน ของดีๆอย่างเงี้ย โอเค
อ๋ออยากกินก็ไปนั่งกินบนเครื่องบินเอ
อ่า
อ แล้วตกลงไปเยาวราชได้ไหม
ไปคนเดียวพเยาวราชอ่ะ โอ้ชั้นอีโคกูก็นะ อ่ะ มาไปก่อนนะ เดี๋ยวมานะปีนขึ้นไปซ่อมแอร์ก่อน
เออ เออ เออ